อันนี้หนึ่งเนาะเธอมา
มันนิดไป
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
แล้วแต่เราอะว่าเรารักเขามากแล้วเขาน้อยก็เอาที่เขาเราสบายใจ
อ่ะ I love you
สวัสดีครับพ่ออินทนนท์จิบมือจิบใจเช่นเคยนะครับกับรายการสุ่มสี่สุ่มห้าก็คือรายการของเรานะครับพาแขกรับเชิญเนี่ยมาเดินดุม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 ทำภารกิจฮาฮาจนต้องร้องฮานะครับท่านผู้ชมก็คือวันนี้เราอยู่ที่โครงการอนาสิริรามคำแหงนะครับก็คือในส่วนนี้ก็จะมีทั้งบ้านเดียวบ้านแฝดหรือทาวน์โฮมและที่สำคัญคือการตกแต่งของเขาเป็นในส่วนของแบบเมดิเตอร์เรเนียนเรใจมากเลยท่านผู้ชมวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราปกติจะมาแค่สองแต่วันนี้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาแปดค่ะท่านผู้ชมเราจะได้เห็นความน่ารักความแบบว่าสดใสของเด็กอายุยี่สิบอยากให้น้องแนะนำตัวทีละคนได้ป่ะ
สวัสดีครับน้ำปิงครับผม
อุ้ย
สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
อุ้ยใส่นมนิดนึงเนาะ
สวัสดีครับโทมัสครับ
อันนี้อินเตอร์หน่อย
สวัสดีครับก้องครับ
ว้าวอยากเป็นคนถ่ายรูป
สวัสดีครับเก่งครับ
ชักกาสุด
ๆสวัสดีครับติตีครับ
อ๋อไอ้เต้า
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับ
ว้ายเฟิร์สหวังไม่
เฟิร์สวัน
อ๋อวัน
เฟิร์สหวังเป็นนางงาม
อ๋อโอเคยินดีที่เจอน้องๆทุกคนแล้ววันนี้พี่บอกเลยนะว่าพี่อ่ะจะมีทั้งเกมทั้งสิ่งที่น่าสนใจที่สำคัญพี่จะพาไปดูบ้านที่มันมีความตกแต่งแบบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเราเคยเห็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไหมเราเคยมีในหัวมั้งปะ
โอ้ยมีครับมี
ยังไงซิยังไงซิเล่าซิ
ผมอะจริงๆเราอยากไปเที่ยวที่ยุโรปมากเลย
จริงเหรอ
กรีซ
นี่ไงตรงนี้ไงกรุงเทพกรีซทา It's nearly เวอร์แล้วเราล่ะเรามีภาพจำในความในส่วนของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่ายังไงบ้าง
ไม่มีเลยครับ
โอเค แบงค์ฝั่งนี้ไม่เคยมีฝั่งนี้คืออยากเห็นเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าโครงการที่นี่นะของแสนสิริเป็นโครงการที่ตกแต่งไม่เหมือนกันเลยเอางี้ข้างในของอนาสิริรามคำแหงเนี่ยนะในเครือแสนสิริมีทุก type ที่น้องพูดมาเลยไม่ว่าจะเป็น
บ้านเดี่ยวบ้านแฝดหรือทาวน์โฮมนะ
ที่สำคัญคือดีไซน์สวยมากสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบครันมากแถมใกล้รถไฟฟ้าติดทางด่วนเดินทางง่ายครบจบเดี๋ยวพี่พาเขาไปดูข้างในไปเฮ้ยเพื่อนๆไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ท่านผู้ชมเด็กๆแก๊งอยากอยากมีชื่อแม้แบบให้เราเรียกง่ายๆอ่ะคือก่อนหน้านี้ดูมันดิใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะพี่ตั้งให้อนาสิริเออวันนี้พาชาวแก๊งอนาสิริมาพี่จะพามานี่ซ้ายมือเห็นไหมท่านผู้ชมเด็กๆบ้านแฝดค่ะมีใครอยากอยู่บ้านแฝดไหม
ผมอะ
อยากอยู่เหรออุ้ยยกพร้อมกันแสดงว่า อยากอยู่ด้วยกันเนาะทำไมถึงอยากอยู่บ้านแฝดด้วยกัน
อยู่เขาแล้วสนุกดีครับ
มันมีสะพานเชื่อมด้วยครับเหงาๆก็จะได้
วิ่งเล่น
เดินหากันคิดตามนะ เป็นวันหยุดแล้วสองคนนี้อยู่บ้านด้วยกัน กิจกรรมที่ชอบทำอ่ะทำอะไร
ตีกอล์ฟข้ามบ้าน
ฮะ
ได้ได้อยู่สองบ้านแล้ว
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าที่เนี่ยอณาสิริคือพื้นที่เยอะ
แล้ว
ก็มีพื้นที่สีเขียวสามารถที่จะมาเล่นกอล์ฟเล่นอะไรได้ แล้วกิจกรรมกลางคืนล่ะ
ถ้ามันตีกอล์ฟครับ
ปังย่าปะเนี่ย อยากถามหน่อย ถ้าสมมติให้เลือกแปดคนนี้ให้จับคู่มา เราอยากเลือกคู่ใครเพราะอะไรอ่ะโทมัสก่อน
เลือกพี่นนท์ได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ติดนะโทมัส หมายถึงในนี้ก่อนนะเอาในนี้ก่อน
ครับ เลือกน้องกล้องแล้วกันครับ
เพราะ
อยู่แล้วสนุกครับ
อ่ะงั้นกล้องไปอยู่กับโทมัสเลย
ได้ก็อยู่กับพี่โทมัส
ไล่มาเลย
ก็อยู่กับพี่โทมัส
โอเคหมายถึงคนนี้แล้วไงคนนี้เขาเลือกกันไปแล้ว
อยากอยู่พี่น้ำปิงก็ได้
อ่ะน้ำปิงไป
เพราะว่าพี่น้ำปิงมีสมองมันสมองในการ
อ้าวโทษนะด่าเพื่อนหน่อยไม่มีสมอง
หมายถึงแบบพี่น้ำปิงเขามีความคิดที่
ที่จะทำให้อ่ามีความเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาได้ ต่อไปเฟิร์ส
อยู่คนเดียวได้
เฟิร์สเฟิร์สอย่าอินดี้เกิน
อยู่กับเจมก็ได้ครับ
เจมทำไมทำไมเพราะอะไร
เพราะยืนใกล้
แกสองคนก็เลือกไม่ได้แล้วอยู่กับกูสามคนพ่อแม่ลูก อ่ะได้คู่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูว่านอกจากบ้านแฝดมีอะไรอีกที่เนี่ยเราคือบอกเลยนะว่าสวนถ่ายรูปสวยทุกมุมหยิบกล้องมาเลยถ่ายรูปตามมาเฮ้ยเพื่อนๆตามเว้ย
เพื่อน
ครับไปทุกคน
และตอนนี้พี่พาน้องๆทุกคนมาอยู่ที่สวนส่วนกลางของโครงการอนาสิริเป็นไงโอ้โห
ยอด
อย่างกระถ่ายแอดดูดิ เดี๋ยวพี่จะถามหนึ่งคำถาม และให้ทุกคนชี้ว่าคิดเห็นตรงกันไหมว่าคนที่พี่ถามเนี่ยเป็นใครแล้วชี้พร้อมกันนะโอเคปะใครในที่นี้แสบที่สุด
เข้ามาสองคนคือเฟิร์สกับก้อง
ทำไมถึงคิดว่าเฟิร์สกับก้องแสบสุด
เขาแสบครับ
อ่าแล้วเราว่าไงเก่ง
เขาก็แสบครับเพราะว่าเขามีแผล
กลับบ้าน กลับบ้านแล้วกล้องล่ะทำไมถึงคิดว่ากล้องแสบโทมัสกลัวใคร
ปวดกล้องครับ
อ่ะเล่าสิ
น้องเขาเป็นคนตลกครับ แต่จริงๆแล้วน้องเขาดื้อมากเลย
หลอดแล้วอะไรที่เขาที่เราถึงคิดว่าเขาดื้อเราชวนไปไหนแล้วเขาก็ไม่ไป
ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูว่าที่สวนของโครงการอนาสิริเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่เครื่องเล่นแล้วก็ต้นไม้ ไป let's go everybody ไปเว้ยเพื่อน หลังจากที่เราเดินชมเดินอายเดินเอยเราเข้ามาอยู่ในห้องแห่งความลับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขอถามก่อนว่าเราสามารถเปิดเผยความลับของเราได้หรือไม่
ไม่ได้
โอเค
เราเล่น
จบเลยปิดรายการ
ได้
ได้ไหม
ได้
A little bit
A little bit
พี่มีคำถามจะถามน้ำปิง
ครับ
ได้ข่าวว่าน้ำปิง ยังไม่ถามยังไม่ถามยังไม่ได้ถามได้ข่าวว่าน้ำปิงเคยเล่น เอ็ม วี ของนนทนนท์จริงหรือไม่
จริงครับจริง
จริงเพลงอะไร
เอาเพลงโตริมครับ
ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหม
อันนี้หนึ่งเนาะ
โอเค
เธอมา
มันนิดไป เธอมาทำ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
เฮ้ย เสียงดีมีใครไหมฝั่งนี้ไม่มีส่งฝั่งนี้เขามีแล้ว
นี่คนนี้เลยครับ
เฟิร์สเฟิร์ส
ไม่ใช่เสียงผมบอกหลังไปว่าร้องโอเปร่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดี ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยรู้
เสียงเขานี่คือเทียบเท่าพี่นนทนนท์เลย
เฮ้ย ปูมาขนาดนี้
เอาเริ่มครับ
ขนาดนี้ต้องร้องละ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
เฮ้ยว่าเฮ้ยปกติขนาด original ยังร้องแค่วังวัง มีคนหนึ่งเคยเป็นเทพบุตรที่เป็น
นู่นครับ
เฮ้ย
หล่อเก่งหล่อไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปประกวด
นี่ก็จบแล้วเหรอครับ
ต้องทำอะไรบ้างครับพี่เตง
โปรโมทประเพณีแล้วก็ไปเดินขบวนด้วย
อ๋อ
การโปรโมทใช่
และนี่ก็คือบุญงานยี่เป่งขอเจอน้องเก่ง ออกมาเชิญ
อันนี้อันนี้คือโทมัสเข้าสิงโทมัสเข้าสิง
โทมัสเข้าสิง ใจเย็นใจเย็น
เอาผมมาโดนเฉย
พี่เก่งสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เท่นะ
แบบนี้เลย
รับแต่ไม่มอง
อุ้ยถือว่าเก่งมากตรงมือเพื่อนหน่อยเพื่อนเก่ง
สุดยอดเลย
ใช่ครับช่วงนั้นผมช็อต
ช็อต มึงไม่ต้องพูด ใครในที่นี้ตื่นสายที่สุดแล้วพูดคนละหนึ่งชื่อเลย
เดี๋ยวผมขอแก้ตัวก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แค่ตัวทีหลัง
โทมัสครับโทมัสครับโทมัส
โอเคมึงไม่ต้องถามแล้วก็ไม่ต้องถามอ่ะโทมัสไม่ได้จะพูดกับเพื่อนไหมพูด
คือจริงๆแล้วผมมาตื่นเร็วแต่แค่แบบเขาไม่เห็นตอนที่ผมตื่น
โทษนะแต่เพื่อนเนี่ยเจ็ดคนบอกว่าเป็นเราเราไม่ตื่นนะแต่เราจะตื่นเร็วตอนไหนวะ
คือหลักฐานมันอยู่ในไลฟ์หมด
จบ อ่ะอยากถามคำถามอันนี้คำถามสุดท้ายแล้วเข้ามาตรงนี้มันก็ต้องมีการแสดงมันก็ต้องมีการแบบร้องเล่นเต้นรำอะไรต่างๆอยากรู้ว่าทำไมเราถึงชื่นชอบตรงนี้เป็นเพราะอะไร
เออเพราะว่าแบบในชีวิตจริงอ่ะบางอย่างเราก็ทำไม่ได้แต่ว่าการแสดงอ่ะทำได้
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอยากเสริมไหม
เราก็แบบสามารถเป็นสวมบทบาทเป็นคนนั้นคนนี้ได้
แล้วบทบาทที่เราชื่นชอบที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นเลย
ตัวของตัวเองนี่แหละครับตองๆอะไรพวกนี้
เออก็น่าสนใจอ่ะขาน character ที่เราอยากเล่นแล้วกันอ่ะ
อยากเป็นคนของเธอ
อยากเล่นแบบว่ามนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเราอาจจะพูดอะไรก็ได้อาจจะไม่ต้องจำบทเยอะเพราะว่ารักรักรู้อะคือก็ไม่มีใครรู้ไง
ใครจะดูกัน ครับบริษัทรูเบอร์เก่งพี่เก่งครับ
อ๋อผมเหรอความฝันลึกๆอยากเป็นนักร้องครับแนวเพลงแบบพี่นนท์
พี่นนทนนท์อ๋อโอเคก็ขอให้ได้ทำตามความฝันทางนู้นแล้วครับ
ครับ
อยากทำอะไร
อยากเป็นศิลปินเป็นนักร้องด้วย
อ๋อ
ครับ
โอเคอะโทมัสโทมัสครับอยากทำอะไร
ก็อยากประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ผมทำครับอยากทำให้โชว์มันดีๆครับอยากให้ความสุขกับคนอื่นเยอะๆครับ
น้องปิงมันขนาดนี้แล้วมึงจะยอมเด้อ
จริงๆก็อยากเล่นซีรีส์ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามีมีอย่างหนึ่งที่อยู่ดีวันนี้คืออยากอยากทำขึ้นมาเลย
คือ
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบ้านโครงการอะไรเงี้ย
โอ้ย
อันนี้คือ
ลูกค้ายิ้มแล้ว
ทางเอ่อผู้ใหญ่ทางแบบอนาสิริแสนสิริอะไรก็เข้าได้คือเราชอบแบบอยู่บ้านคนอยู่บ้าน
เรา present เก่ง
บ้านหลังไหนคือเราไปเหยียบคือ คนเตรียมจองเตรียมทุบ
ฮะไม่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 เตรียมจองโอเคแต่เตรียมทุบทำไม
หมายถึงว่า booking อะไรเงี้ย
อ๋อทุบไปถึงว่าซื้อซื้อ
วางดาวอะไรเงี้ย
คุณเฟิร์ส
เข้ามาแล้ว
คุณเฟิร์สแล้วครับ
ก็ผมอยากเป็นเชฟครับ แต่นี่เป็นเป็นอันลองแต่ว่าจริง ๆ แล้วอยากเป็นนักร้องครับ
อ๋อ ก็เชื่ออยู่ว่าความสามารถได้
เชื่อ
ลาเต้ละจ๊ะ
อยากลองทำหลาย ๆ อย่าง
อืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราแบบชอบอะไรที่สุด
อ๋อ ลองไปก่อน
ใช่
ถ้าสมมติอันไหนชอบแล้วเราค่อยมุ่งตรงนั้นไป คุณก้อง
ก็ผมก็เหมือนพี่เต้เลยคือแบบยังไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าอยากทำอะไร แต่ว่าก็ลองลองทำไปดูก่อนว่าชอบอันไหนก็ค่อยมุ่งไปที่อันนั้นอย่างเดียว
มาสุดท้าย
ก็เราทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จในแบบว่า สิ่งที่เราอยากทำแหละครับใช่
ครับผม
แต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดีหรืออะไรเงี้ยผมอยากมอบความสุขให้คนอื่น
ขอเสริมนิดนึงนะ อันนี้คือดีมาก สังคมสมัยเนี้ยมันอาจจะโหดร้าย ถ้าตอนนี้มันเป็นความสุขให้ใครได้ทำไป คนที่เขา support แล้วเขาก็จะยัง support เราต่อไป ก็อยากให้น้องๆประสบความสำเร็จในในทุกๆ สิ่งที่น้องๆปรารถนาเหมือนกันเนาะอุ้ยเหมือนเหมือนพ่อเหมือนแม่ นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่เขาฝันไว้แต่ว่าอดทนและตั้งใจคุยกับตัวเองเยอะๆว่าเราชอบจริงๆไหมเราจะได้ทำได้ออกออกมาดีนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมในช่วงสุ่มสี และนี่เราอยู่กันในคลับเฮาส์ ช่วงนี้ของรายการนะน้องๆต้องชอบ พี่อยากจะชวนน้องๆทุกคนมาเล่นเกมแบบ feel feel มันๆ joy ๆแต่ว่าเกมของพวกพี่นี่นะ ต้องเป็นเกมที่ขึ้นอยู่และวัดกันดวงเฮ้ยอันนี้ใครดวงดีบ้าง จริงเหรอ มันมึงพูดก่อนถ้าดวงไม่ดีปุ๊บกล้อง record ปุ๊บเศร้าเลยเด้อกล้อง ภารกิจของเราหาให้ได้ว่าใครเป็น spy กับ สาม ด่าน โหดมันดีหู ปลอมมาก พี่ขอแบ่งเป็น A กับ B แล้วกันทีมละ สี่ คน แต่ยังไม่จบเท่านั้นใน สี่ คนนี้จะมี หนึ่ง คนที่เป็น spy ที่จะทำให้ฝั่งของเราอะแพ้เราเล่นเกมไปด้วยโฟกัสทั้งเกมแล้วก็ต้องโฟกัสเพื่อนว่าใครคนไหนเป็น spy อันนี้เป็นในส่วนของเกมแล้ว ว่าเราจะได้เล่นเกมอะไรและอยู่ทีมไหน เราจับทีละคนแล้วแอบอ่านอย่าให้ใครเห็นโด้เพื่อนข้างๆก็ห้ามนะสนิทสนมกันมากมายหรือจะจงจะจิ้นอะไรกันก็ห้ามโด้เข้าใจเปล่า อ่ะขออนุญาตประกาศก่อนว่าทีม A จะมีน้องโทมัส เฟิร์ส ก้อง และเต้และทีม B ก็จะมีน้ำปิง เก่ง เจ้ม และตีตี เกมแรกของเราในวันนี้คือเกมฉันคือใคร ก็ feel ชาเย็นนะง่ายๆเหมือนเกมชาเย็นน่ะใครได้แต้มเยอะก็ได้คะแนนไปแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะเตือนแล้วนะ เล่นเกมไปด้วยต้องสังเกตเพื่อนว่าใครในที่นี้กลุ่มเราสี่คนเป็น spy เพราะว่าคนที่เป็น spy จะเป็นคนที่ทำให้เกมแพ้พร้อมไหมพร้อมเล่นเกมไหม
พร้อมครับ
ขอส่งตัวแทนแปลงชุบก่อน A หรือ B ใครก็ได้ใครชนะเล่น
โอ้โหเฮ้ย spy ปะเนี่ย
แปลกๆแล้ว
นี่เริ่มมาก็ให้เขาเลย
อ่ะงั้นสรุปว่าทีม B เล่นก่อนโอเคอันน้ำปิงใส่น้ำปิงหน่อยขอถ่าย
ที่มีโอ้ย
สายคนนี้บอกใบให้น้ำปิงตอบไปได้ว่าคำคำนี้คือคำว่าอะไรมีเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นนะโอเคป่ะเก่งเปิดเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
เป็นนักร้อง
เอออ่ะ
เป็นนักร้อง
เอาอีกไปอีกสิสามสิบวิเร็วๆช่วย
ร้องเพลงสากลร้องเพลงสากลเป็นผู้หญิง
เออ
เจสซี่เจ
ไม่ใช่เพิ่งเพิ่งมีทัวร์เพิ่งมีทัวร์
เทเลอร์สวิฟต์
เก่งมากกี่นาทียี่สิบสามวิทีมนี้ลองสังเกตกันดูนะใครไม่ค่อยพูดใครไม่อะไรเอาลงแล้วมาทีม A พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมถ้าเปิดปุ๊บพี่จับเวลาเลยนะห้า สี่ สาม สองเปิดเลย
มีโรนัลโดก็ต้องมี
ต้องมีเมสซี่
หาเขาสี่วิ
งงเลย
ถือว่าเกมแรกทีม A ชนะ เกมที่สองของเรากติกาคือพี่จะมี keyword สองอันซึ่งอันเนี้ยพี่จะไม่รู้น้องทั้งแปดคนจะต้องวาดรูปในในในบอร์ดเนี่ยคนละเส้นสองรอบวาดยังไงก็ได้ให้พี่ตอบถูกว่าคำคำนี้คือคำว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่แจกอ่ะตัวแทนอย่าให้พี่เห็นนะอย่าให้พี่เห็นนะแอบดูกันเลยดูกันดูดู keyword กันดู keyword กัน
อ่ะทีมไหนเริ่มก่อนทีมไหนเริ่มก่อน
ง่ายง่าย
สามสิบวิเหมือนเดิมนะสามสองเริ่ม
อะไรอะไรอะไร spy ปะเนี่ยเอออ่ะ
ทำไมไม่เล่นเร็วเร็ว
เดี๋ยวสามสิบวิ
มองได้นี่ว่ะ
จมูกจมูกโอเค
อ่า
ได้อันนี้ได้
ได้เลย
อันนี้ได้เลย
ใบหน่อยเดี๋ยวพี่ถามว่าใช่ไหมแล้วน้องตอบว่าใช่ไม่ใช่
น้องขอโอกาสหน่อยนะ
สามสอง
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่
ใช่อยู่ในร้านค้า
เป็นของชำร่วยเหรอเป็นของซื้อเก็บบ้านหรือว่าเป็นของตกแต่งหรือเป็นอะไร
เกี่ยวกับโชคชะตา
อ๋ออ๋อ
อะไร
รู้แล้วรู้แล้วที่มันเป็นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกวะแมวกวักเงินแมวกวักเงิน
ใช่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 
รวยแล้ว
สามสิบสี่วิ
อุ้ยแล้วตัวนี้คือเงินเหรอที่แบบนึกว่าปล่อยขัดหม้อตอนแรก
มันเป็นอุ้งมือแมว
ฝั่งแกห้ามยอมนะสี่สามสองเริ่มอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
สามสองหนึ่งศูนย์
โอ้โคตรง่าย
อ่าหนึ่งนาทีนะคะ
ตัวเลย
พี่นนท์คิดว่าตัว
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
หมา หมาในหมาอะไรหมาอะไรไป
มัดจุกอะมัดชอบมัดจุก
หมาชิสุชิวาว่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ชื่ออะไรพุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
น่าจะพุดดิ้ง
ฝั่งนี้ได้คะแนนไปนะ เพราะว่าฝั่งนี้เร็วกว่าเรา เพราะเราต้อง สามสิบสี่ อันนี้ ยี่สิบห้าวิเพราะฉะนั้นทีมบีชนะไปในเกมสอง นี่เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปวัดกันในเกมที่สามเกมนี้เป็นเกมตัดสินแล้วว่าใครจะชนะ สิ่งที่ทำให้พวกเองอ่ะชนะได้คือเราต้องหา spy ของอีกฝั่งให้เจอ สมมติว่าฝั่ง B หา spy ว่าทีม A เป็นใครเจอชนะไปเลย
โอ้โหได้
ห้า สี่ สาม สองเริ่มประชุมคิดดีๆนะเออ spy ก็เนียนเกินทำแอปคุยแอปไลน์
ให้มัน feel เนียน
มองอะไรครับ
spy ปะเนี่ย
หมดเวลา
เฮ้ยหมดเวลา
ทีม B คิดว่าใครในทีม A เป็น spy
กล้องครับ
ทำไมถึงเป็นกล้อง
ทำไมถึงเป็นกล้อง ปกติเขาจะพูดเยอะไง
หรอรอบนี้เขาไม่พูดเลย
อันนี้คือส่วนตัว
ว่าอยากอวดกล้องมันใจไม่ชอบ
น้องมันหล่อฮะก็เลยมัน
แล้วเราล่ะเราทำไมถึงเป็นกล้อง
ใช่ครับ ปกติเขาก็จะพูดเยอะ
โอเคอ่ะเก็บไว้ก่อน แล้วฝั่งทีม A เดี๋ยวพี่นับหนึ่งสามแล้วชี้พร้อมกันว่าทีม B ใครเป็น spy หนึ่ง สองสามอุ้ยเสียงเดียวเลยอะทำไมขอให้ผล
น้ำปิงก็ตอบเทเลอร์สวิฟต์ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเขา acting
ผมว่าเขาแสดงเก่งเกิน
อ่านี่เป็นข้อดีกับข้อเสีย อาจจะเป็นคนเนียนเกิน แต่ว่าเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าไม่จริงใจ และตอนนี้เราจะ spy เฉลยตัว ใครเป็น spy ให้ยืนขึ้นและขอเรียนเชิญข้างหน้าสามสองแต่
ใครใช่ก็รู้ใครใช่ก็รู้
นับหนึ่งสาม spy ยืนพร้อมกันนะหนึ่งสองสามยืน โอ้ ยเก่งเลยเสมออ่ะทำไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษของทุกคนกันในช่วงสุ่มหาถ้าเสมอขนาดนี้ทุกคนรู้หมดเลยแสดงว่า spy ทำงานไม่ดีเล่นละครไม่เลิศงั้นสองคนนี้จะโดนเพื่อนทุกคนรุมจีดมะกอก
เจ็บจังเลย
มากอกกันก่อนไป
อ่ะทำมือไว้
เอายังไม่จบรายการ
ยังไม่จบครับต้องลงโทษก่อนแล้วแต่เราอะว่าเรารักเขามากแล้วเขาน้อยก็เอาที่เขาเราสบายใจอะ
อ่ะ I love you
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวกลัวน้องชายเจ็บ
น่ารักอะเอามาเลยทุกคนมาเลย
เมดิเตอร์เรเนียนเขาดีดยังไง
เกลียดการมองอะมันมองแบบพอความอ้อนวอนอ่ะ
โอ้ยแรงเกินแรงเกิน
โอ้ขออนุญาตเปลี่ยน position น้ำปิงเรียนเชิญ อามีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนๆก่อนไหมเผื่อเพื่อนๆอาจจะดีดเบาลง
อยากบอกว่าบ้านอณาสิริสวยมาก
โอเค
โอ้
ยัง
ยังเสียงไม่ดัง
ขอโทษนะครับพี่น้ำปิง
โอ้
ย อันนี้จะแรงหน่อยนะ
โอเคครับคุณนะ
เฮ้ยขอเจ็บแทนเรียน ทำไมถึงคิดจะทำสิ่งนี้
รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมทำให้เขาเจ็บเยอะไป ก็เลยลงโทษตัวเองแล้วกัน
อ่ะ กับที่ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยเก่งมากโอ้ยแล้วบอกเลยนะว่าวันนี้สนุกมากที่มีน้องๆมาน้องๆรู้สึกโอเคไหมสนุกไหม
สนุกมาก
อ่ะพี่ขอถามนิดนึงว่าโครงการอนาสิริรามคำแหงเนี่ยเราชอบอะไรในที่นี่มากที่สุดตั้งแต่เราเข้ามา
อ่ะผมก่อนแล้วกัน
ชอบอะไร
ชอบบรรยากาศเขาแบบที่นี่แบบร่มรื่นมีต้นไม้เยอะก็แบบสวยด้วยแบบเขาบอกตกแต่งไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมเพราะว่าทุกที่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ผมชอบที่นี่แหละ
แล้วประเด็นคือที่พี่บอกเลยนะว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเห็นด้วยปะ
เห็นด้วย
มันสามารถทำคอนเทนต์ได้หมดเลยเนาะแถวนี้เนาะแล้วมีอะไรอีกเดินทางสะดวก
สะดวกสบายไปนู่นไปนี่ไปเที่ยว
เนาะ
อันนี้ชอบแบบสไตล์การตกแต่งการเลือกโทนของแบบโครงการอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วมันมีไวท์ความแบบซันโตรินีเบาๆ
เฮ้ยมีความเมดิเตอร์เรเนียนเนาะโอเคก็คือสุดท้ายแล้วนั้นนะโครงการนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเขามีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝด หรือทาวน์โฮมคือโครงการนี้ครบจบกับทุกๆ gen ไม่ว่าจะเป็น gen Y gen ไหนคืออยู่ได้ครบเป็นครอบครัวอะไรใหญ่ๆได้หมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำคลับเฮาส์สวนสวยที่มันคล้ายรีสอร์ทคืออยู่แล้วมีความผ่อนคลายสบายใจคือเอาจริงป่ะโลกข้างนอกมันวุ่นวายมากๆพอเข้ามาในบ้านปุ๊บมีความร่มรื่นมีความแบบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีความทุกอย่างมันครบครันคืออยู่ที่นี่มาแบบทุกคนไม่อยากออกไปไหนเพราะงั้นต้องมาอยู่ที่โครงการ
อนาสิริรามคำแหง
เท่านั้นเอางี้ ขอให้ฝากผลงานหน่อยได้ไหมให้เราไปติดตามติดใจมีความแบบเออกรี๊ดเกิดอะไรได้บ้าง
ตอนนี้มีสองโปรเจกต์อยู่แล้วครับก็มีเรื่องพี่เจตคนกลางก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเล่นก็คือเป็นพังสปายครับ
อุ้ยจะบอกว่าเรื่องนี้เราเล่นด้วยกันนะ
อุ้ย
เอ้ยแต่ไม่ใช่คู่จิ้นค่ะไม่ต้องห่วงค่ะอ่ะคนอื่นมีไหม
ผมก็มีซีรีส์ดื้อเฮียครับดื้อเฮียก็หาว่าซนเล่นกับกล้องครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่ามันใกล้จะออนแล้ว
โอเคไหนๆก็จะมีผลงานแล้วคืออยากรู้ว่ามีผลงานรวมอะไรไหมของทั้งแก๊งเลยมีไหม
จริงๆมีเรียลิตี้ที่เป็นไลฟ์ไปแล้วแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีแบบรายการร่วมกันแต่ว่ายังไม่บอกก็ต้องติดตามทั้งแปดคน
มันดิดู
เฮ้ยมันดี
อ๋อโอเคส่วนใครนะครับที่อยากได้บ้านสวยๆหรือคอนโดหรือบ้านหรือทาวน์โฮมดีไซน์ที่แบบแรงบันดาลใจดีๆพร้อมกับโปรโมชั่นปังๆนะครับลองดูในข้อมูล ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสิริ ดอท คอม บอกเลยว่ามีหลากหลายสไตล์หลากหลายทำเลตอบโจทย์ชีวิตหลากหลายมากมีโครงการให้เลือกเพียบเลยครับท่านผู้ชมฝากด้วยนะ งั้นฝากน้องๆ แปด คนดูมันดิเป็น gen ใหม่ ฝากด้วยน่ารักมากทุกคนมี character เป็นของตัวเองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่วันนี้ให้เกียรติมาเดินดุ่มๆกับพี่กับรายการ สุ่มสี่สุ่มห้า